สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ RueaJeelo ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่กับเกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆ เขาได้ประกาศทั้งตู้ Gacha ตู้ต่อไป และตัวละคร แอล อาร์ ลำดับที่ สี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทั้ง สองตัวที่ว่านะครับ ก็อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆ ตรงนี้เลยนะ นี่เลยครับ เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ มีใครทายถูกกันบ้างหรือเปล่านะครับ ว่าตัวละคร แอล อาร์ ลำดับที่ สี่ คือลูเชลมาร์กาเร็ตตัวนี้นะครับ โอ้โห บอกเลยว่า art แบบโคตรเข้มนะ หน้าตานี่แบบโคตรหล่อนะครับ เอาจริงๆ และสำหรับตู้ Gacha ที่จะมาใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ทางฝั่งญี่ปุ่น หรือของเซิร์ฟเราเนี่ยจะมาเป็นอาทิตย์หน้านะครับ ก็คือน้องเอลาเต้สีเขียวเพื่อนๆ ซึ่งทั้งสองตัวนี้จากที่ผมไปส่อง skill มาเรียบร้อยแล้วนะ ทั้งคู่มันมาช่วยเสริมทัพเผ่านางฟ้านะครับ การมาของทั้งสองตัวนี้นะครับ น่าจะทำให้เผ่านางฟ้าเนี่ยกลับคืนสู่ meta ได้ระดับหนึ่งเลยนะ โอเคก็มาเดี๋ยวเรามาดูความสามารถตัวละครใหม่ทั้ง สองตัวนะครับ ว่าแต่ละตัวทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเริ่มจากน้องเอลาเต้ก่อนเลยแล้วกันนะสำหรับ แอล อาร์ เนี่ยผมขอไว้ที่หลังนะครับ เพราะว่าผมเป็นพวกของอร่อยเนี่ยชอบกินสุดท้ายเพื่อนๆ ก็สำหรับน้องเอลาเต้นะครับความสามารถของน้องนะ นี่เลย เพิ่ม stat พื้นฐานของพวกพ้องเผ่านางฟ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อพวกพ้องเผ่านางฟ้าที่เข้าร่วมต่อสู้ หนึ่ง คนนะครับ นอกจากนี้ยังเพิ่ม damage ที่สร้างของพวกพ้องเผ่านางฟ้า สามเปอร์เซ็นต์ต่อ buff หนึ่ง อันที่พวกพ้องเผ่านางฟ้ามีอยู่นะครับ ซึ่งจะสามารถเพิ่มได้สูงสุด แปด ครั้งด้วยกันนะ นั่นหมายความว่า stat สูงสุดที่จะได้ พวกพ้องเผ่านางฟ้าจะได้ stat พื้นฐานเพิ่มมาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่ม damage ที่สร้างได้สูงถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ตรงนี้คือต้องทำเงื่อนไขให้ครบนะครับ ที่สำคัญเอกลักษณ์อันนี้นะครับ เราสามารถใช้ support ตำแหน่งที่ สี่ ได้เพื่อนๆ เพราะว่ามันมีสัญลักษณ์รูปมืออยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าอยากเอามาลงช่องหน้า ผมว่าก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะ เพราะ skill เนี่ยมันเป็น skill พื้นฐานนะครับ แต่ค่อนข้างดีทั้งคู่เลยนะ โดย skill แรกจะเป็น skill โจมตีเป้าเดียวที่มีเอฟเฟกต์ลดเกจแถมมาด้วยนะครับ แล้วก็อีกท่าหนึ่งครับจะเป็นการฟื้นฟูนะครับหรือว่าการ heal สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตของผู้พ้องทั้งหมดได้นะครับ และที่ขั้นสุดท้ายขั้นสามนะครับยังสามารถถอน debuff ทุกอันได้อีกด้วยนะครับ ส่วนท่าไม้ตายครับก็จะเหมือนกับเอลาเต้ตัวอื่นเลยนะครับ สามารถถอน debuff ทุกอย่างจากพวกพ้องได้นะครับ นอกจากนี้ยังได้รับ buff ทำให้ debuff ทุกอย่างไร้ผลนะครับ เป็นระยะเวลาถึง สี่ turn อีกทั้งยังสามารถเพิ่มความสามารถด้านป้องกันอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นความสามารถใหม่ของเอลาเต้สีเขียวตัวนี้นะ ก็ ถ้าดูจากนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เอามาใช้โหมด พี วี พี เป็นหลักนะ และถ้าถามว่าเอาไปใช้ในสงครามสัตว์อสูรได้หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวคิดว่าความสามารถเนี่ยก็น่าจะพอใช้ได้อยู่นะ เพราะมีทั้งฟื้นฟูเลือด ถอน debuff อีกทั้งยังสามารถลดเกรดไม้ตายได้ด้วยนะครับ และสำหรับ line up ของตู้เอลาเต้ตัวใหม่นะเพื่อนๆ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับสำหรับแถวแรกนะครับสี่จตุรเทพยุคเก่าเพื่อนๆมาครบหมดเลยนะ แล้วก็ยังมี Elizabeth แดงนะครับ อันนี้ตัวใหม่นะ มาด้วยนะครับ แต่ทีเด็ดที่สุดของตู้นี้เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นนี่เลย roxy คลังนะครับ อันนี้ทีมงานผมว่าใจดีมากๆ เขาติดมาให้อยู่ในตู้นี้ด้วยนะ และสำหรับ mileage นะครับ ก็จะเหมือนกับตู้ Gacha ทั่วไปเลย การันตีจะอยู่ที่ หกร้อย แต้มนะครับ ส่วน สามร้อย จะได้การันตี เอส เอส อาร์ สุ่มในตู้ หนึ่ง ตัวนะครับ ก็สำหรับ Gacha ตู้นี้นะครับ ถ้าถามว่าน่าเปิดไหม เอาจริงผม ให้เหมือนกับฮอกจังเลยนะ คือถ้าใครที่เป็นสายเติมเพชรรายสัปดาห์นะครับ แล้วมีเพชรเหลือบวกกับเล่น comp เผ่านางฟ้าเป็น mage นะครับ ผมว่าตู้นี้เนี่ยก็น่าเปิดหาน้องไว้สักตัวนะ แต่ถ้าใครที่เป็นสายฟรีนะครับ ผมก็ยังคงแนะนำให้ข้ามนะ เพราะถ้าไม่รีบจริงๆ เดี๋ยวเรารอดูก่อนนะครับว่า Fest ตัวต่อไปที่จะมาเนี่ยเป็นตัวอะไรนะครับ บวกกับสภาพเพชรใน เอ ดี ของเราด้วยนะ เพราะเอลาเต้ตัวนี้น่าจะเอาไปใช้ sup ตำแหน่งที่ สี่ ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วประเด็นคือเผ่านางฟ้าตอนนี้เนี่ย sup ตำแหน่ง สี่ นะครับ มันก็มีตัวละครที่เป็นทางเลือกหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทริสตันหรือว่านานาชีนะครับ ก็สามารถเอามาใช้ได้นะ แต่สำหรับเอลาเต้จุดเด่นของ sup ตำแหน่งที่ สี่ เนี่ยคือสามารถ boost stat พื้นฐานได้แล้วก็ช่วยเร่ง damage ได้นะครับ ซึ่ง sup ตัวอื่นๆเนี่ยส่วนมากจะเน้นไปทางป้องกันซะมากกว่านะ โอเค ก็สำหรับตัวละครใหม่เอลาเต้นะครับ เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้กัน แล้วก็ต่อมาครับ มาถึงจานหลักของเราแล้วเพื่อนๆ นั่นก็คือนี่เลยครับ ludociel นะครับตัวละคร แอล อาร์ ลำดับที่ สี่สำหรับ ludociel ตัวนี้นะครับ สิ่งแรกที่เตะตาทุกคนนะ นอกเหนือจากหน้าตาที่หล่อเหลาแล้วนะครับ ก็คือการ์ด skill แรกเพื่อนๆ มันได้รับการเปลี่ยนแปลงเป็น debuff แล้วนะครับ ก็สำหรับความสามารถอัปเกรดนะครับ มีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเอกลักษณ์ของเขากันก่อนครับ ความสามารถเดิมคือทุกครั้งที่อัศวินพวกพ้องใช้ skill buff หรือตั้งท่า จะสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้องเผ่านางฟ้า แปดเปอร์เซ็นต์สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นความสามารถเดิมที่มีอยู่แล้วนะ แต่สิ่งที่เพิ่มมาใหม่ก็คือ ทุกครั้งที่อัศวินใช้ skill ถอน debuff นะครับ ทุกหนึ่ง debuff ที่ถอนจะสามารถเพิ่มอัตราคริและ crit damage ให้กับอัศวินพวกพ้องเผ่านางฟ้าได้ด้วยครับ ตรงนี้เนี่ยจะสามารถเก็บ stack ได้สูงสุดทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกัน นั่นหมายความว่า อัตราคริกับ damage คริสูงสุดที่สามารถเพิ่มได้เนี่ยก็คืออย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ต่อมา skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่ได้รับการอัปเกรดให้เป็น debuff นะ จากเดิมครับ skill นี้เนี่ยจะเป็น skill โจมตีหมู่นะครับที่มีเอฟเฟกต์ไม่สนป้องกันของศัตรูนะครับ ส่วน debuff ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับก็คือจะสามารถทำให้ศัตรูนะครับโดนลดต้านทาน critical ลง ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา หนึ่ง turn ได้นะครับ พร้อมกับเพิ่ม base damage ของ skill นี้ให้นะ เพราะจากเดิมนะครับ base skill อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยอัปเกรดเพิ่มมาอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เอาจริงสำหรับลูเชลตัวนี้เนี่ยคือหน้าที่เดิมของเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ตัว damage หลักอยู่แล้วนะครับ มันเป็นแนวแบบ support ซะมากกว่านะ เพราะฉะนั้น damage ที่เพิ่มขึ้นมานิดนึงตรงนี้เนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากอยู่แล้วนะ ส่วนการ์ดขั้นสองนะครับก็จะเสริม damage เพิ่มขึ้นไปอีก แล้วก็ลดต้านทาน cri นะครับเพิ่มขึ้นไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายเพิ่มระยะเวลาจาก หนึ่ง turn เป็น สอง turn กับลดต้านทาน cri จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ต่อมา skill ที่สองครับ อันนี้เนี่ยจะเป็น skill buff นะครับ โดยความสามารถของท่านี้เนี่ยเอาจริงคือเหมือนเดิมเลยเพื่อนๆ เขาเปลี่ยนแค่ตัวเลขเท่านั้นนะครับ โดยที่ขั้นหนึ่งเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะๆนะ ไม่มีการ buff แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าที่ขั้นสองนะครับ เสริม damage ที่สร้างเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage ที่รับลดลงเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายเสริม damage ที่สร้างเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับลด damage ที่ได้รับลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็สุดท้ายท่าไม้ตายนะครับ ความสามารถทุกอย่างคือเกือบเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเขามีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมให้ครับ สามารถมอบ debuff ให้ศัตรูทั้งหมดไปเลยเวลาสอง turn รับ damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จากที่ดูมานะ ผมว่าที่โหดที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นท่าไม้ตายเพื่อนๆ เพราะ debuff รับ damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งทีมเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรโคตรโหดเลยนะ ไม่แน่ คือหลังจากลูเชลใช้ท่านี้นะครับ มาเอลใช้ท่าหมู่แค่ขั้นหนึ่งขั้นสองเนี่ยอาจจะลิฟทั้งทีมได้หรือเปล่า แต่ตรงนี้เป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้นนะ เพราะถ้าไม่ใช้จริงเนี่ยก็จะยังไม่รู้นะครับ แต่โดยรวมนะครับจากที่อ่านเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับตัวละคร แอล อาร์ ตัวอื่นนะครับ ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แบบเก่งก้าวกระโดดหวือหวาขนาดนั้นนะ คือลูเชลมาร์กาเร็ตตัวนี้มันก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ที่เป็นตัวละคร sup ค่อยๆเสริมพลังอัปเกรดทีมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไม่ใช่โผล่มาสามารถเสริม max อะไรทุกอย่างได้เลยนะ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลของตัวละครใหม่ทั้งสองตัวที่จะมานะครับ ส่วนข้อมูลอื่นๆ สัปดาห์นี้เนี่ยผมน่าจะยังไม่ได้ Update ให้เพื่อนๆนะ แต่เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็จะมีเป็นอีเวนต์โหมดใหม่นะครับ โหมดสงครามสัตว์อสูรพิเศษนะเพื่อนๆ อันนี้เนี่ยเปิดจำกัดเวลานะครับ แล้วก็พอเราเคลียร์ได้ปุ๊บ มันจะได้พวกเพชรสามแบบนะครับ โดยเพชรทั้งสามแบบนี้นะครับ จะสามารถเอามาแลกของในสูตรแลกเปลี่ยนได้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีมินิเกมนะครับปาโป่งนะ กลับมาอีกทีนะครับ เอาจริงๆมินิเกมปาโป่งเนี่ยผมว่าเป็นมินิเกมที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ มันค่อนข้างเสียเวลานะครับ แล้วก็จะมีบอสแมลงสาบนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะ มาอีกแล้วนะครับ แน่นอน แอล อาร์ ตัวใหม่มานะครับ Hero Arena ซีซั่นที่สี่นะครับ ก็จะเปิดให้เราเล่นเพื่อเก็บตราประทับเพิ่มเติมกันด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับ Update ของทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับ ตัวละครใหม่ทั้งสองตัวนะครับยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกผมหน่อยนะและเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันครับว่าเผ่านางฟ้าจะกลับสู่ meta ได้หรือเปล่านะครับก็ไม่แน่ทั้งสองตัวนี้อาจจะเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเพื่อนๆเพราะตัวเอกเผ่านางฟ้าจริงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวละคร Fest ตัวต่อไปก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับโอเคก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้จริงๆนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に。